มามาพี่น้องมากับจักรยานคู่ใจนี่ล่ะ เข้าป่า บ่ได้ไปไสไกลยากดอก นี่นี่นี่ ขี่จักรยานนำทางนี่ล่ะ หาเห็ดหาหอยบ่อึดบ่อยาก คันซ้ำสิกินซื่อๆนี่ กลับมาเฮ็ดคลิป นี่นี่นี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็ดข่อยนั่นน่ะบ่ได้ไปไกลกวางสิได้พี่น้องนี่เด้ ตะเปาะอยู่ข้างทางนี่ล่ะนี่เด้เห็ดก็ได้ หัวในดอกหนึ่งอย่าฝ่าเวียนหัวเด้อเวียนกล่องแป๊บหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งตะเอะอยู่โอ้ยอ้อเห็นแต่หมู่เขาเจ้าไปเจ้าของก็บ่มีเวลา บานี้บัดเถือได้มาบัดเบิ่งแหน่อีหยังอันนี้ ฟาด สามารถสิเอาเป็นอันนี้เท่าบ่แห้งแล้วโอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ บ่เอาดอกโอ้ยปล่อยไว้นี่ละอันนี้นะ บ่เอาบ่เอาไว้เป็น เอาไว้เป็นเกิดปีหน้าเด้อ นี่ดอกหนึ่งคือบ่อันนี้ โอ้ย เนาะ หันเด้หันเด้หันเด้ ดอกนี้พอใส่ได้อยู่พอใส่ได้อยู่ นี่ก็อีกดอกหนึ่งพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่มาซอยเบิ่งน้ำแน่นี่ มางามแต่หัวดำขลืออยู่ โอ้ย สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนนี่มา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 เก็บมันกันพี่น้อง เจ้าของมาซ่าว้ายเขากินไปครึ่งหนึงแล้วตัวนี้ ก็นึกว่ามันสิงามโอ้ยก็งามอยู่ดอกเบิ่งเอา เบิ่งหมองทางมันงามเอาเนาะพี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน โอ้ยคักแท้เด้ นี่นี่ยังมีอีกยังมีอีก พุ่นดอกหนึงตั้งโจโก้อยู่พุ่น เห็นบ่เห็นบ่ นี่เด้ดอกหนึ่ง ตั้งโจโก้อยู่นี่เด้โอ้ยหมู่เพิ่นก็ได้ ว้าย พี่น้องเอ้ยขอละมาซ่านอนเฝ้าป่าอยู่ซื่อๆพี่น้องเขาเจ้ามาเก็บกันว่าซั่น แต่ว่าผู้เขาเจ้าบ่เห็นก็มีดอก บัดเทื่อมาแล้วว่าโอ้ยเฒ่าเนาะ นั่นล่ะนั่นล่ะพี่น้องเบิ่งแน่มาเบิ่งแน่
เกือบเหยียบพี่น้องเบิ่งแน่เห็นบ่นี่เห็นนำบ่นี่โอ้ยเบิ่งแน่
ว้าย พุ่น โอ้ยสมงามแท้ เบิ่งแน่เบิ่งแน่ สีข้างหน้ามันนั่นนะ แต่ว่าก็ห้อยเจาะอยู่ดอกแต่ว่าเสียจังไดพี่น้องมันเฒ่าแล้วโอ้ย อัน ปีแรกแหกหมานของปีนี้เด้อเห็ดของปีนี้มาซามาซาพี่น้องปีนี้ มันก็ว่าหัวปีอยู่แต่มาบ่ทันเขาเบิ่งนี้บานเพ้อเพว่าอยู่อโลด บ่เนี่ย เสียดาย มาเจอตอนหนุ่มๆ เอาะๆ ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็โอเค อันมื้อแรกแหกหมานของปีนี้ ปีอันฤดูนี้เนาะพี่น้อง
อีพ่ออีแม่ข่อยโตทาก โตทาก เบิ่งแน่เพิ่นกินอัน จนหัวสักเทลีลงดิน เบิ่งแน่พี่น้อง ว้า โตอีหยังอันนี้ โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง มาเบิ่งซอยแหน่เห็ด มาเบิ่งเห็ดซอยแหน่ เพิ่นเบิ่งภาวะอยู่ แม่นหมดทั้งคุณนะพี่น้อง โอ้ย มันอันสีคือใบไม้โพด หม่องมาเก็บปีกายนี่ที่ขึ้นแซวสะอยู่นั่นบาดนี้ มาหม่องเก่าเนี่ย กำลังอ้อๆ โอ้ย สะออน สะออน ไปครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ มึงเนี่ย โอ้ย งามคักงามแน่ พี่น้องเอ๋ย ไป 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 มีหมู่มีพวกบ่ หรือว่าก็สิขึ้นหม่องนี้ จอบ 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 เอาบาดเทื่อนี่พี่น้องเอ๋ย มาเจอป่าเห็ดคันฮ่มเบิ่งเนี่ย โอ้ย สมัครดำคลือคโลอยู่ในหัวดำ คลือคลืออยู่นี่ โอ้ย พี่น้อง มาหลายแท้ โอ้ย เบิ่งเนี่ย โอ้ย พุ่น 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 ทั้งพุ่นกะแม่น โอ้ย พี่น้อง เห็ดคันฮ่มเอาไปปิ้งป่น ปิ้งป่นนะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย งามบ่ งามบ่ เห็ดคันฮ่มกำลังงาม โอ้ย สามหนุ่มสามมุมอยู่นี่ โอ้ย ตรงนี้กำลัง มึงเนี่ย <laughs> นี่ดอกหนึ่งอยู่ผู้เดียวเขารอ เห็ดคันฮ่ม เห็ดคันฮ่มพี่น้อง
หนึ่งพี่น้อง เก็บเล็กเก็บน้อยไปนี่ล่ะ โอ้ย มาบ่ทันถึงเจ้าป่าเพิ่น เจ้าป่าเพิ่นแทะไปหมดล่ะ แต่ว่าก็ยังแข็งยังงามอยู่ ยังโอเคอยู่ตัวนี้นะ ตรงเนี้ยสะออนนำบ่พี่น้อง โอ้ย สมางาม มันนี่ ขาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง โอ้ย สะออนเด้ งามงามงาม แม่นบ่พี่น้อง มาเบิ่งแม่นบ่ แม่นบ่ เห็ดตะเลาะอยู่นี่มันแม่นบ่ล่ะ เอาพิสูจน์ พิสูจน์ โอ้ย แม่นโตมันอีหลีตัวนี้พี่น้อง มึงแน่ โอ้ย ตะเลาะอยู่ โอ้ย อ้าว พิสูจน์ พิสูจน์ แม่นบ่ มันแม่นบ่พี่น้อง โอ้ย แม่นอีหลี เกือบย่างกาย เกือบย่างกายมึงเนี่ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตะเลาะ ว้าย สมางามคักงามแน่เด้อมึงเนี่ย ว้าย งาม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 พี่น้อง ดอกนี่งามคัก
ไป ไป พี่น้องกลับบ้านนี่ โอ้ย จะมาลมแฮงแท้ นี่ละ ได้เต็มกะต่าแล้วล่ะ เมือ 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 ลมแฮงแฮงพี่น้อง โอ้ย เบิ่งแหน่ ขี้ฟ้ากะสิโยด ปั๊บ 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 กลับ ขอบคุณเด้อพี่น้องที่ติดตามชม